ชนเผ่าที่โหดที่สุดในโลกที่มีการต่อสู้ที่โหดและความเชื่อที่แปลก ชนเผ่ากองรากาไตหรือชาวนากาที่เรียกตนเองว่ากะโหลกศีรษะมีประวัติความเป็นมาที่สะท้อนถึงความโหดร้ายและการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในหมู่ชนเผ่าต่างๆในภูมิภาคนาคาแลนด์ของอินเดียความโหดร้ายของชนเผ่านี้ มักจะเกี่ยวข้องกับการล่าศีรษะของศัตรูซึ่งเป็นประเพณีที่แสดงถึงความกล้าหาญและอำนาจของนักรบในชนเผ่า การล่าศีรษะไม่เพียงแต่เป็นการพิสูจน์ฝีมือในการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังเชื่อว่าศีรษะที่ถูกตัดและนำกลับมานั้น จะนำพลังจิตวิญญาณและความอุดมสมบูรณ์มาสู่ชนเผ่าด้วยนอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าการมีศีรษะศัตรูเป็นที่ระลึก จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับชุมชนและเป็นการรักษาอำนาจทางการเมืองและสังคมให้คงอยู่ ความโหดร้ายในการต่อสู้และการล่าศีรษะมักจะเกิดขึ้นในช่วงความขัดแย้ง หรือสงครามกับชนเผ่าอื่นๆนักรบที่สามารถนำศีรษะศัตรูกลับมาได้ จะได้รับการเฉลิมฉลองและยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษและบางครั้งออกการเข้าถึงศีรษะของศัตรูยังเชื่อมโยงกับการผ่านพิธีกรรมการเป็นผู้ใหญ่ทำให้เด็กผู้ชายที่เข้าสู่วัยรุ่นต้องพิสูจน์ความสามารถในการเป็นนักรบ แม้ว่าในปัจจุบันการล่าศีรษะจะไม่มีอีกต่อไป เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และการยอมรับศาสนาและกฎหมายสมัยใหม่ แต่ประวัติศาสตร์ที่โหดร้ายและเต็มไปด้วยความรุนแรงนี้ยังคงอยู่การปฏิบัติเช่นนี้ถูกยกเลิกไปแล้ว ในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเข้ามาของศาสนาคริสต์ ความเป็นอยู่และลักษณะการอยู่อาศัย ชนเผ่ากองรากาไตในรัฐนาคาแลนด์ของอินเดียมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและเชื่อมโยงอย่างแน่นแฟ้นกับธรรมชาติ และประเพณีทางวัฒนธรรมของพวกเขาครอบครัวในชนเผ่ามักจะอาศัยอยู่ในบ้านไม้ที่สร้างขึ้นอย่างเรียบง่าย มีลักษณะเป็นหลังคามุงด้วยหญ้าหรือใบไม้และมีโครงสร้างทำจากไม้ที่พบได้ทั่วไปในพื้นที่ บ้านเหล่านี้มักจะสร้างอยู่บนเนินเขา หรือที่สูงเพื่อป้องกันปัญหาจากน้ำท่วม และสัตว์ป่าลักษณะการอยู่อาศัยของพวกเขามีความเป็นอยู่ที่แบ่งแยกเป็นชุมชนเล็กๆซึ่งแต่ละครอบครัวจะมีพื้นที่ปลูกสร้างเป็นของตนเอง รวมถึงพื้นที่เพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ในแง่ของการเกษตรกรรมชาวกองรากาไตทำการเพาะปลูกข้าวโพดข้าวและผักสวนครัวอื่นๆ พวกเขายังเลี้ยงสัตว์เช่นไก่หมูและวัวเพื่อใช้ประโยชน์ทั้งในด้านอาหารและพิธีกรรมทางวัฒนธรรม ชนเผ่ากองรากาไตยังคงรักษาวัฒนธรรม และประเพณีอย่างเข้มงวดซึ่งรวมถึงการแสดงดนตรีการเต้นรำและการสวมใส่เครื่องแต่งกายท้องถิ่นในโอกาสพิเศษเหล่านี้ทั้งหมดเป็นส่วนสำคัญในการรักษาเอกลักษณ์และความภาคภูมิใจของชนเผ่าในการเป็นชาวนากา และนี่คือชนเผ่าสุดโหดและวัฒนธรรมที่แปลก ขอบคุณที่เข้ามารับฟังและรับชม